สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมบ้านหนึ่งหลังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตชุมชนนะครับ
ใช่ครับ อยู่ตำบลปากช่องครับ อำเภอปากช่อง อยู่ในเมืองเลยนะครับ
ครับ
แยกมาจากตรงสี่แยกหน้าโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ
ครับผม
ระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ก็จะมาเจอบ้านหลังนี้เลย
หลังนี้นะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังเล็ก สุดซอย
ใช่แล้วครับ
นะครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่สุดซอยอย่างเดียว
สุดซอยธรรมดานะครับ
อ่า
ด้านหลังเนี่ยนะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะด้านหลังเนี่ยครับติดลำน้ำ
ลำตะคอง
ลำตะคองนะครับ
คลองกว้าง สิบสอง เมตรเลยนะครับ
อืมหือ
คลองใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือที่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือกำลังสร้างเป็นรีสอร์ท
รีสอร์ทนะครับ ทุกห้องของรีสอร์ทนี้ด้านหลังก็ติดลำตะคองเช่นเดียวกัน
นะครับ ครับผม
นะครับ พี่ชายอธิบาย
ครับผม
ขนาดของบ้านนิดนึงครับ
ครับผม ลักษณะของบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดขนาดพื้นที่เนี่ยแปดสิบ ตารางวานะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ ท่านเจ้าของบ้านในปัจจุบันยังไม่ได้ล้อมรั้วเอาไว้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ติดถนนด้านหน้า ก็เป็นถนนด้านข้างก็เป็นถนนนะครับ ขนาดถนนเนี่ยกว้าง ห้า เมตรนะครับ
ครับผม บ้านน่ารักนะครับ ยังไม่ได้ล้อมรั้วนะครับ แต่ภายในบ้านตอนนี้ท่านเจ้าของบ้านไม่สะดวกให้เข้าไปรับชมนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปชมรอบๆบ้านนะครับที่อวดกันไว้ตั้งแต่ต้นว่าติดลำน้ำลำตะคอง
ครับ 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 ที่ดินแปลงนี้เนี่ย
เอาเลย
ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ติดถนนคอนกรีตกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ แล้วก็ที่ดินเนี่ยลึกเข้าไปจนถึงคลองเนี่ยระยะ สามสิบ เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยสิบ เมตร หน้าที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ
ด้านหน้าติดถนนระยะ สิบสอง เมตร ด้านข้างนะครับก็เป็นถนนนะครับ ยาว สามสิบ เมตรนะครับ ชนลำน้ำลำตะคองเลยนะครับเดี๋ยวเรา
ครับคือเขาเขาสร้างถนนมาเนี่ยเหมือนกับว่าจะให้ลงน้ำไปเลย
<laughs> นะครับ แต่บริเวณหัวถนนที่ติดกับลำตะคองเนี่ยนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยสามารถที่จะบริหารที่ตรงนี้ได้
ใช่ครับอย่างเช่นว่าเอาศาลา
นะครับจะจัด มาตั้ง
มาตั้งริมน้ำใช
จัดสวนหรือทำบันไดเทเลสยื่นลงไปในธารน้ำก็ได้นะครับ
่
และที่สำคัญนะครับ เมื่อสักครู่คุยกับพี่ท่านเจ้าของบ้านเนี่ย เนื่องจากตรงเนี้ยเป็นต้นน้ำ
ครับ ก่อนที่จะไหลเข้าไปในเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก่อน ใช่ครับเป็น
เวลาที่หมดช่วงหน้าน้ำเนี่ย น้ำทางด้านนี้เนี่ยจะใสใสมากๆนะครับ
ครับ เนื่องจากเป็นต้นน้ำนะครับ จุดตรงนี้เนี่ยน้ำใสมากๆนะครับ เพราะยังไม่ได้ผ่านเมืองนะครับ
ใช่แล้วครับ
พ้นจากนี้ไปอีกเพียงโค้งน้ำเดียวก็จะเข้าสู่เมืองปากช่องนะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าผ่านเมืองก็จะมีน้ำใช้จากบ้านคนนะครับ ลงไปนะครับ น้ำก็จะไม่ใสเท่าบริเวณนี้นะครับ หลังที่ดินยังสามารถที่จะต่อออกมา ริมน้ำได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนตรงนี้เป็นโค้งน้ำที่ออกไปทางด้านนู้นด้วยนะฮะ ก็จะทำให้ตรงนี้เนี่ย
จะได้ดิน
เพิ่ม
เพิ่มนะครับจากจากน้ำที่พัดเอาตะกอนดินมา
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ถ้ามองในเชิงธุรกิจครับพี่ชายครับนักลงทุนนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านพร้อมอยู่อาศัยแหละนะครับแต่ถ้าจะประกอบกิจการเล็กๆ
ใช่ครับ
เนื่องด้วยอยู่ในชุมชน และ
ครับ
ที่สำคัญติดธารน้ำลำตะคองแบบนี้นะครับ สามารถที่จะทำอะไรได้มากมาย
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะทำเป็นบ้านพักอาศัยตากอากาศเนี่ย
ก็ชิลเลยครับ
ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะมาก เพราะว่าได้ทั้งวิวของลำธาร
ครับผม
นะครับ ได้ทั้งวิวของเขานะครับแล้วก็ที่ดินฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรนะครับมีแค่ว่าอาจจะปลูก
ครับผม ครับผม
พืชผัก พืชไร่นะครับ
ครับผมพืชไร่
ครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ในเมืองนะครับ
ครับผม
อยู่ในตัวตำบลปากช่องเนี่ยเวลาที่จะไปตลาดไปหาของรับประทานเนี่ยก็ง่ายสะดวกนะครับ
สะดวก นะครับ
อยู่ใกล้โรงพยาบาล เพราะว่าออกไปยังถนนมิตรภาพสายเก่าในระยะ สองจุดห้า กิโลเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลปากช่องนานาเลย
ครับ
นะครับ
อย่างที่แจ้งนะครับ โค้งน้ำตรงนี้เนี่ยถ้าด้วยกฎหมายจริงๆก็ประมาณ หก เมตรเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเรามองจากฝั่งนู้นมาจนถึงฝั่งนี้เราสามารถที่จะทำอะไรเข้าไปในแถบน้ำฝั่งนี้ก็ยังได้นะครับ
ครับ
มองเป็นธุรกิจนะครับพี่ชายครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเป็นยังไงครับ
โอ้ ผมว่าเหมาะเลยนะเพราะว่า
ฮะ ร้านกาแฟริมน้ำ
เพราะว่าด้วยคือถึงแม้ว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะมีขนาดแค่ แปดสิบ ตารางวานะครับ
ครับผม
แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยพื้นที่เนี่ย ยังมีพื้นที่เหลือที่สามารถจอดรถได้
จอดรถได้นะครับ
ได้พอสมควรแล้วก็ด้านข้างเนี่ย
ครับ
ที่เป็นถนนวิ่งเข้ามาสุดริมริมคลองเนี่ยก็ยังสามารถจอดรถได้อีก
ก็จอด ถูก เพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถจะมีใครขับรถไปไหนได้นะครับ เพราะชนคลองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ แปดสิบ ตารางวาที่ ต้องบอกว่า แปดสิบ ตารางวาที่ใหญ่มาก
ใช่ฮะมีศักยภาพมากๆ
นะฮะคือ ครับ
สวยงามมากๆครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคาดีไหมครับน้องชาย
มอง ใช่ครับ และที่สำคัญราคานี้ถูกใจน้องชายมากเลยครับ พี่ชายครับ ท่านเจ้าของเปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่ชายครับ
เปิดไว้ที่ สองล้านบาทครับ
สองล้านบาทนะครับ
กับที่ติดคลองลำตะคองขนาดนี้
อยู่ในอำเภอปากช่อง
อื้อหือ
นะครับ ในอำเภอจริงๆเลยนะครับ
ครับ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยศักยภาพของที่ดินและทำเลที่ตั้งเนี่ย ราคาแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วครับ
หาไม่ได้ครับ
แต่แนะนำครับแปลงนี้เลยนะครับ อาจจะมา ทำบ้านเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ทาสีหรือ ปรับปรุงทำรั้วทำสนามหญ้าอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ก็จะได้บ้านที่
สวยมากๆครับ
สวยได้ตามใจอย่างที่ทุกท่านต้องการเลยครับ
เอาตรงๆนะครับ ถ้าไม่สวยไม่มีรีสอร์ทอยู่ติดเราขนาดนี้ครับ นะครับ ถูกไหมครับพี่ชัยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ นี่เป็นบ้านขนาด แปดสิบ ตารางวาที่มีศักยภาพมากๆนะครับ
ที่ท่านเจ้าของเนี่ยเสนอราคามาถูกแบบนี้เนี่ย ก็ด้วยเหตุความจำเป็นส่วนตัวที่ต้องใช้เงินนะนะครับ
ถูกต้องครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆอยากได้ที่ติดน้ำนะครับ
ถ้าพูดถึงนักลงทุนนะครับ ด้วยจังหวะนะครับ เข้าจังหวะนี้เหมาะที่สุดแล้วครับ ทั้งราคานะครับ และทั้งคุณภาพของที่ดินนะครับ ที่สามารถจะพัฒนาไปเป็นอย่างอื่น ได้อีกมากมายนะครับ ทำบ้านพักต่อเติมราคาขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ
ใช่แล้วครับครับ
แล้วก็ทำธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารเล็กๆนะครับ ก็สามารถทำได้เพราะ มันเทควิวที่สวยที่สุดของปากช่อง เพราะติดลำตะคอง
ใช่แล้วครับ
และอยู่ในชุมชนนะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้คืออำเภอปากช่องนะครับ
ใช่ครับ
ประชากรศาสตร์ในอำเภอปากช่องมีปริมาณมากพอนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถประกอบธุรกิจได้
ใช่แล้วครับ
นะครับ
ก็ฝากช่องเล็กๆของเรานะครับให้กับทุกๆท่านนะครับ
ครับผม
เราเป็นช่องเล็กๆที่เพิ่งทำช่องขึ้นมาใหม่แต่ด้วยเจตนาที่ดีอยากจะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับ
ถูกต้องครับ
ทุกๆท่านนะครับ
ครับผม
ถ้าท่านถูกใจหรือว่า อยากจะติดตามช่องของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราในคลิปต่อๆไป
กดแชร์ ครับผม ครับผม
นะครับ
ถ้าสนใจบ้านหลังนี้ติดต่อที่เบอร์ไหนครับพี่ชัยครับ
ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด ครับผม
ครับผมจะติดต่อพี่ชาย นะครับ ได้ที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ตามคอนเซ็ปต์ช่องของเราอยู่แล้วนะครับ ราคาซื้อราคาขายนะครับ เป็นของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ไม่ใช่ราคาของนายหน้านะครับนายหน้ามีรายได้ของนายหน้านะครับ
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ จากฝั่งผู้ขายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ติดต่อมาที่ช่องคุณชายขายที่นะครับ เรายินดีเป็นสื่อกลางนะครับ ให้ผู้ซื้อผู้ขายมาเจรจาต่อรองราคากันได้นะครับครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ